สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่ Isuzu d-max นะฮะ เป็น Air Digital ฮะ Isuzu d-max All New นะครับ ปีมา สองพันสิบห้า นะครับ เปิดไฟหรี่นะครับปึ๊บหนึ่งพอเปิดไฟหรี่หน้าจอ drop ลงนะครับ ไฟด้านข้างขึ้น ทำให้เรามองเห็นนะครับ ปุ่มด้านข้างเมื่อเราใช้งานกลางคืนนะครับ volume บวกลบนะครับ ใช้งานได้ control พวงมาลัยใช้งานได้ครับ ติดต่อติดตั้งพร้อมกล้องถอยโทษทีฮะ ติดตั้งพร้อมกล้องถอย นี่ฮะ มีเส้นกะระยะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า พร้อมกับนี่ฮะ ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ด้วยนะครับ แสดงผลผ่านหน้าจอ Android ครับ นี่ครับ เป็นง่ายๆ ตัวนี้เป็น แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชัน สิบเอ็ด นะครับ YouTube ฮะ ฝากช่องแต่งรถน้ำไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน สามารถกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ อ่า กดติดตามกด Subscribe ไว้ได้นะครับ มีงานใหม่ทุกวันจริงครับ ตัวนี้เล่นได้ สอง แอปพลิเคชันด้วยใน หนึ่ง หน้าจอนะครับ เช็คแอปก็ไม่ยากครับ นี่ฮะ ด้านบน กดกึ่งกลางไว้แบ่งได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ สอง แอปนะครับ เข้าเกียร์ถอยครับ ภาพตัดนะครับ เนี่ยแบบนี้ฮะ กดค้างไว้ครับ ปิดในฝั่งที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็จะปิดได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ โอเคนะครับ คันนี้กล้องอาจจะสั่นหน่อยเนื่องจากว่าด้านหลังนะครับ มีลูกค้าติดตั้งระบบสปอตไลท์ของกันชนออฟโรดไปนะครับ เพราะฉะนั้นไฟจะดึงมากเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ สำหรับใครที่มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ จอ Android ติดรถนะครับ เรามีให้เลือกตั้งแต่ แรม สอง นะครับ แรม สี่ แรม หก และ แรม แปด นะครับ สเปคเท่าไหร่นะครับ ความ ความโตของหน้าจอนะฮะ ขนาด เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบ นิ้วนะฮะ มีไว้บริการ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ใครที่มีความสนใจก็ฝากไว้ด้วยครับ การเรียกดูกล้อง อ่า เมื่อกี้นี้เราคุยกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แอปพลิเคชันสำหรับกล้องหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ